อัลติสสีขาวเพิ่งหลุดจองมาเลยครับ กับตัว 1.6 รุ่น G นะครับปี 2019 สวยๆเลยนะครับ เป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะไม่เคยพลาดการเข้าศูนย์นะฮะดูตัวล้อแม็กนะครับ ล้อเดิมโรงงานได้ยาง ดันลอปปี 2023 ได้ไปเนี่ยใช้งานกันต่อยาวๆพอเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อปีที่แล้วนะครับผมภายในสภาพกริบๆเลยนะครับ มีในส่วนของปุ่ม Push Start Engine นะครับ เลขไมล์คันนี้ 150,000นะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน เบาะหนังสีครีมตึงๆ แน่นๆนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ใครหาสีขาวอยู่นะครับผมอย่าพลาดชมคลิปนี้นะครับ เพิ่งหลุดจองมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาชมพาเช็คให้ดูอย่างละเอียดรอบคันเลยนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องบอยอัลติสมือ2นะครับ วันนี้ผมมีอัปเดตนะครับ เป็นรถหลุดจองนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2019 สีขาวนะสีขาวบอกได้เลยว่านานๆมาทีนะครับใครหาสีขาวอยู่บอกได้เลยโอกาสมาแล้วนะครับ หลุดจองมาแล้ว คันนี้ราคา 429,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 7,300 บาทนะครับสำหรับดอกเบี้ยพิเศษทางร้านเราก็มีให้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%นะใครสนใจติดต่อเบอร์โทร 0831318826 เบอร์นี้ add ไลน์ขอรายละเอียดขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถเช่าที่หมดสัญญาเข้ามานะครับ เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ประมาณ 150,000 กิโลนะครับผมก็ถือว่าวิ่งในระดับกลางๆ อาจจะไม่ใช่รถที่วิ่งน้อยนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยระดับกลางๆ ประมาณ 20,000 โลเนี่ยก็ถือว่าเฉลี่ยปีหนึ่ง20,000 โลก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่ครับสำหรับรายละเอียดตัวรถเนี่ยปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมใช้เลยนะครับผม ดูกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียม 2 ชั้นทรงสปอร์ต กระจังหน้าเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับขอว่าเป็นฮาโลเจนนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะไฟหน้าสภาพใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่ารอยแตกงาใดๆ นะครับคันนี้เป็นรถที่ปรับสภาพเสร็จพร้อมใช้งาน พี่ๆเอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ของเราดูแลปรับสภาพนะครับ เรื่องของเหลวแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ดูแลปรับสภาพให้พร้อมใช้ ไฟหน้าขวาซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์เหลี่ยมสันผิวพรรณที่ฝากระโปรง คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เช็คให้แล้วก่อนรีวิวนะครับ นี่เดิมแท้โตโยต้านะครับ ของตัวกระจกนะครับ คันนี้จองแล้วนะครับ จองไปเมื่อวันที่น่าจะประมาณต้นเดือนเดือน7นะครับ ผมหลุดจองมานะครับ เป็นเคสของลูกค้าผมนะฮะจองแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้เซ็นไฟแนนซ์ก็เลยหลุดจองเข้ามานะครับ วันนี้มีโอกาสแล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้สวยๆสีขาวนะฮะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะฮะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้ ผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพไฟแนนซ์รองรับนะครับ มากกว่า 10 สถาบันการเงินเลยนะครับผมเนี่ยคันนี้สวยจริงนะครับ ดูล้อแม็กนะครับล้อเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยมากรอยขูดขีดเนี่ยแทบไม่มีนะครับ แล้วก็คุ้มมากได้ตัวยางดันลอปเนี่ยยางดันลอปปี 2023 นะครับเนี่ยคันนี้ผมเช็คแล้วปี 2023 ดอกยางสภาพยังลึกๆเหลือๆเนี่ยใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลย ซุ้มล้อเนี่ยสวยๆเลย ผิวพรรณเหลี่ยมสันด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม นะสภาพสวยๆสีเดิมโรงงาน ไม่มีกลับสีมาแน่นอนนะครับ แล้วก็การเรื่องกลับไมล์กอไมล์เนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับผมเพราะว่ารถเข้าศูนย์ตลอด กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้ ตัวมือจับประตูนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ กุญแจได้เป็นตัว Smart Entry หน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เราพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับ โดยการแตะปุ่มนี้เบาๆนะครับ รถก็จะล็อกอัตโนมัติ แล้วก็กระจกจะพับเข้าอัตโนมัติแบบนี้ เวลาเราต้องการปลดล็อกรถนะครับ แค่มือล้วงเข้ามาตรงนี้นะครับ กุญแจเราเอาไว้ที่กระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับ นี่ครับสำหรับภายในสวยมากนะครับ เบาะหนังสีครีม สภาพตึงๆแน่นๆ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ รถสวยนะครับ ปรับสภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับผม คอนโซลด้านหน้าเนี่ยของเขาจะตกแต่งด้วยสีดำตัดกับสีเบจ นะครับ มีปุ่ม Push Start Engine นะครับ อยู่ที่ขวามือพวงมาลัยตรงนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังทรงสปอร์ตนะครับ 3 ก้าน เป็นแบบ Multi Function ซ้ายมือไว้ปรับเครื่องเสียงนะครับผม นะครับ เลขไมล์ประมาณ 159,000 กิโลนะครับ ไมล์แท้เดิม เครื่องเสียงเดิมนะครับ CD FM AM แล้วก็ต่อ USB AUX ได้นะฮะแอร์เป็นแบบ Analog นะฮะ แล้วก็มี Power Outlet 12 โวลต์ 1 จุด เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ CVT 7 Speed เราสามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบตรงนี้ได้นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับผม คอนโซลด้านหน้าแผงแดชบอร์ดสีไม่มีซีดไม่มีจางสภาพคือสวยมาก รถไม่ได้จอดตากแดดดูแลดีมากนะครับ ซอกด้านแก้มน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนี่ครับ ดูซอกด้านในนี่ นะฮะดูหัวน็อตสังเกตน็อตตรงประตู เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับมาร์คสีแต้มสีจุดหัวน็อตนะฮะอยู่ครบถ้วนจากโรงงานนะครับ ประตูเนี่ยเช็คให้แล้วนะครับ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีแกะ แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอน รถที่อุบัติเหตุหนักเนี่ยของเราไม่เอาเข้ามาขายอยู่แล้วเนี่ยครับดูแผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำเป็นระบบกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมสวยมากตรงประตูนะฮะส่วนถัดมาในส่วนของซอกประตูหลังขวาสภาพสวยนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ เนี่ยดูรายละเอียดตัวรถเนี่ย ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ สังเกตจุดน็อตต่างๆ ตรงประตู ไม่มีรอยขูดขีดจากเครื่องมือช่างหรือว่าประจาใดๆนะครับผมรถไม่เคยผ่านอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ สบายใจได้การ service การ maintenance เนี่ยค่อนข้างถึงๆเลย สำหรับด้านหลังนะครับ จะมีช่องไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือไว้ได้ 2 จุดนะครับ หรือว่าชาร์จอุปกรณ์ gadget ต่างๆ ได้ เพดานก็สะอาดนะครับ ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆ นะเป็นรถที่ปรับสภาพให้พร้อมใช้ เบาะด้านหลังนะ สภาพกว้างๆนั่งสบายๆเลยนะครับ เป็นเบาะ หนังสีครีมนะตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็รถสวยมากไม่มีช้ำ ซอกประตูหลังขวาหัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับจาก ตัวประแจหรือว่าเครื่องมือช่างใดๆนะประตูไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอด ดูที่แผงประตูฝั่งขวานะครับด้านหลังสภาพสวยไม่มีช้ำ นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ตตรงประตูอยู่ครบสวยงามซีลซิลิโคนแนวตรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับด้านขวา ล้อแม็กด้านหลังขวาสภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับรอยขูดขีดนี่ ก็คือแทบไม่มีเลยนะครับได้ยางดันลอปนะครับปี 2023 ทั้ง 4 เส้น นะฮะแล้วก็เรื่องระบบเบรกก็ได้เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับการเบรกก็ได้มั่นใจปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านหลังนะครับไฟเบรกนะครับเป็นแบบ LED ไลท์ไกด์นะครับเวลาส่องสว่างกลางคืนเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยโลโก้ทุกตัวอักษรนะมาแบบครบๆแบบนี้ นะทะเบียนก็ 4743 นะครับรถทะเบียนนี้เพิ่งหลุดจอมานะครับ ใครสนใจนะครับต้องรีบติดต่อรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0831318826 add ไลน์นะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับผม นี่ครับห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้นะเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆนี่ 2-3 ใบเอาอยู่ได้สบาย นี่ปั๊มชัดเจน 310 นะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบ คานด้านในนะครับตรงๆสวยๆไม่บิดไม่เบี้ยว นะครับปั๊ม 310 ตรงนี้อยู่ครบ รางน้ำนะครับด้านนี้นะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบ สมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยไม่มีโดนเปลี่ยนไม่มีโดนชนมา น็อตฝากระโปรงด้านหลังนะครับก็ไม่เคยแกะไม่เคยขยับ พวกรูระบายความร้อนนะฮะคมๆสวยๆนะครับซีลซิลิโคนแนวตรงสวยๆ นะฮะสำหรับรูระบายความร้อนเนี่ยไม่บุบไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับไม่เคยผ่านการยุบตัวมานะครับ น็อตฝากระโปรงหลังขวาซ้ายขวาสภาพสวยเช่นเดียวกัน สปอร์ตเมนอาร์ตรางน้ำเรียงตัวครบสวยงามท้ายไม่มีโดนแล้วก็ไฟเบรกหลังนะครับแท้เดิมจากไทยโคยโตะนะครับ part เดิมจากโรงงาน ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็มีมาให้ครบแล้วก็ยางอะไหล่นะครับอยู่ครบ นะครับดูด้านล่างนะพวกซีลซิลิโคนต่างๆ เม็ดอาร์ตอยู่ครบ ไม่มีรอยสนงสนิมนะครับไม่มีรอยสนงสนิมใดๆเม็ดอาร์ตอยู่ครบทั้งขวาและซ้าย เนี่ยอันนี้คือซีลซิลิโคนเดิมจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีซีลตรงนี้นะครับเป็นของเดิมโรงงาน แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ พาชมพาเช็คทุกจุดนะครับผมพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่สะดวกเดินทางมาดูเนี่ยผมแนะนำเนี่ยคลิปนี้น่าจะประกอบการตัดสินใจได้บ้างนะครับเพราะว่าเนี่ยผมพาชมจากรถตัวจริงแล้วก็รายงานตามตรงไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนนะครับพาชมทุกซอกทุกมุมนะได้ไปเนี่ยสบายใจแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกไปเป็นรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์เขามีอยู่แล้วเขาเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดการ service การ maintenance เนี่ยค่อนข้างถึงเลย นะครับแม็กหลังขวาแม็กหลังซ้ายสภาพสวย แผงประตูนะครับหลังซ้ายก็ไม่มีช้ำ นะครับแผงประตูเดิม แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มให้แล้วนะครับ เป็นฟิล์มของ 3M นะครับ ก็ถือว่าฟิล์มได้คุณภาพดีอยู่นะนี่ของ 3M จากที่ผมประเมินด้วยสายตานะฮะน่าจะประมาณ 60 รอบคัน แล้วก็ด้านหน้า 40เนี่ยครับซอกน็อตประตูต่างๆ สังเกตนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเนี่ยคือแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับรายละเอียดนะครับพาชมพาเช็คทุกจุดนะครับไม่มีการกักข้อมูล แล้วก็ผมเช็คอย่างกับตอนที่ทาง QC ของเราเช็คนะครับก่อนรับรถเข้ามาเนี่ยเราเช็ครายละเอียดประมาณนี้เลยนะนี่ นะดูว่านะแผงประตูสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับไม่มีชนไม่มีช้ำ นะครับกับเลขไมล์นะสมเหตุสมผลกันนะฮะไม่ใช่ว่า ไมล์เยอะแล้วก็มันดูกริบเกินไปก็ผิดปกตินี่นะครับไมล์ประมาณแสน 150,000ก็ถือว่ารถใช้งานปกตินะครับอาจจะไม่ใช่สายจอดก็ใช้งานปกตินะการ service การภายในนั้นตัวศูนย์เนี่ยค่อนข้างถึงๆเลย นะเนี่ยซอกประตูหลังซ้าย หัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้ ไม่มีแกะไม่มีขยับนี่ นะฮะให้ดูทุกจุดรายงานตามตรง ไม่มีการกักข้อมูล รถก็ผลิตปี 19 แท้นะครับ ไม่ได้ลากจดนี่นะครับเลขเครื่องเลขเชสซีอยู่ตรงนี้ สามารถแคปทะเบียนนะครับแคปหน้าจอนี้นะฮะแล้วก็ไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยนะครับรถมีประวัติศูนย์นะรถพวกนี้มันมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ เวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็เคลมศูนย์ตลอดนะครับ มาเดี๋ยวถัดมา เดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับ รายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาครับมาดูห้องเครื่องกัน เครื่องเดิมนะครับเบนซิน 1.6 ลิตร ไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมานะครับ Dual VVTi แท่นเครื่องสภาพสมบูรณ์นะฮะนิ่งๆ พวก mark สีแต้มสีโรงงานนะครับ อยู่ครบถ้วน เบ้าโช้คเป็นอาร์ตอยู่ครบ ซอกด้านในนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับปั๊มชัดเจน ฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีหัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มโตโยต้าชัดเจนได้เป็นฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนนะครับผมเช็คแล้วก็สภาพสมบูรณ์เกิน 90%พร้อมใช้งานนะครับพวกรูระบายความร้อนรูกลมๆพวกนี้อยู่ครบถ้วน ฝากระโปรงเดิมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ไม่มีการโดนทำสีมา เลเบลสติกเกอร์ตัวรถนะครับแนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาสติกเกอร์มกอยู่ครบ นะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบรูระบายความร้อนคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปั๊มทุกอย่างชัดเจน น็อตฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีแกะไม่เคยทำสีนะครับนี่ครับ ดูรายละเอียดนะครับ mark สีหัวน็อตอยู่ครบเม็ดอาร์ตอยู่ครบ ด้านแก้มน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ดูด้านแก้มแล้วก็ปั๊มทุกอย่างชัดเจน 3L คมๆนะครับได้คานเดิมหมดนะครับสำหรับแก้มซ้าย คานหน้าก็ตรงๆสวยๆเช่นเดียวกันนะครับ น็อตตัวนี้ก็ไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ปั๊มชัดเจนเลข3คมๆสวยๆนะฮะคานไม่บิดไม่เบี้ยว ซ้ายขวาสภาพสวยกริบเลยนะครับผมนี่ปั๊ม 3R คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยได้เดิมหมดนะครับภายในห้องเครื่องก็ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับเนี่ยห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับดูรายละเอียดนะครับผม นี่นะใครสนใจอยากได้สีขาวคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมหลุดจองมาแล้วนะครับเป็นโอกาสแล้วกับตัว Altis 1.6 รุ่น G นะครับปี 2019 ราคา 429,000 นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,300 บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันสวยๆ คันต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ